รกๆไปนะของเขาเนี่ยโต๊ะเขาจะรกที่สุดละ โต๊ะแม่เรียบร้อยสุดละ ไปทำปากหัวเราะ เรื่องเลื่อนหาเรามีดของเราไว้บนโต๊ะเนี่ยไม่ต้องยุ่งกับเรานะของเราเรามาเลื่อนหาของ
เขาบอกว่าเวลาเราจะพูดถึงความดีของใครเนี่ยนะเหมือนงานศพอ่ะเขาก็จะบอกว่าพูดถึงความดีเนี่ยพูดแป๊บเดียวแต่สำหรับพี่เต๋อเนี่ยความดีพี่เต๋อเนี่ยมีเยอะ วันแรกที่ป้าเข้ามาที่ศูนย์มะเร็งเนี่ย เต๋อเป็นพี่ที่ senior ที่สุดแต่ว่าเต๋อก็อายุน้อยกว่าพี่แต่ว่า เต๋อเป็นคนที่น่ารักแล้วก็เป็นพี่ที่พร้อมที่จะสอนน้องแล้วก็สอนทุกคนแล้วสิ่งหนึ่งที่เต๋อมี ก็คือเต๋อค่อนข้างจะใส่ใจแล้วก็ดูแลคนรอบข้างแล้วแม้แต่คนกับคนไข้เต๋อจะใส่ใจตลอดเวลา แล้วเต๋อเนี่ยจะไปอยู่ในหน้าที่การงานที่มันเจริญเติบโตขึ้นพี่ก็ขอยินดีด้วยกับเต๋อนะที่เต๋อ วันนี้ที่รอคอยได้มาถึงแล้วไม่ว่าหนทางข้างหน้าจะมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรอ่ะพี่มั่นใจเต็มร้อยว่าเต๋อจะต้องก้าวข้ามมันไปได้อย่างสวยงาม
ขอแสดงความยินดีกับป้าเต๋อนะคะ ที่ได้เป็น C8 เนาะอย่างแรกเนาะเป็นชำนาญการพิเศษเนาะเห็นทั้งความพยายามในการดูแลคนไข้ใส่ใจในรายละเอียดเนาะทำงานถึงดึกถึงค่ำทุ่มหนึ่งสองทุ่มก็ยังไลน์มาอัปเดตข้อมูลหรือคนไข้ ป้าจริงๆป้าเป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดมากแล้วก็ดูแลคนไข้ดีมากเนาะ ก็ยินดีด้วยจริงๆคิดว่าป้าเหมาะสมกับ ชำนาญการพิเศษและเดี๋ยวป้าจะย้ายไปอยู่ OPD ศัลยกรรมนะคะก็จะทำให้ การดูแลคนไข้ มะเร็งของเราเนี่ยครบวงจรมากขึ้นเนาะเพราะว่าป้าก็ได้เรียนรู้อะไรค่อนข้างเยอะละเหมือนค่อนข้าง complete แล้วแล้วก็จะไปช่วยเราเก็บรายละเอียดในคนไข้ที่อยู่ใน OPD ศัลย์เนาะ คิดว่ายังไงเราก็ยังเจอกันในโรงพยาบาลแล้วเราก็น่าจะยังแบบสื่อสารแล้วก็น่าจะ contact กันอยู่เรื่อยๆถึงมีงานเลี้ยงอะไรอย่างนี้ป้าก็คงต้องมาหาพวกเราอยู่แล้วเนาะแล้วก็ถึงจะไปกินข้าวกินเลี้ยงอะไรจะไม่ลืมชวนป้าเต๋อไปแน่นอนค่ะก็ขออวยพรให้ป้ามีความสุขในการทำงานเนาะแล้วก็มีน้องๆใหม่ๆที่น่ารักเหมือนพวกเราเนาะเจอหมอที่น่ารักเหมือนพวกเราเนาะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงแล้วก็เราจะเจอกันบ่อยๆเป็นประจำอยู่แล้วในโรงพยาบาลแล้วก็ทุกงานเลี้ยงทุกอะไรก็ป้าต้องกลับมาหาพวกเราอย่างแน่นอนค่ะก็ขอให้ป้ามีความสุขสุขภาพแข็งแรงเนาะแล้วก็ยังไงเราก็ยังไม่ได้จากกันว่าเราจะวนเวียนอยู่ด้วยกันอีกหลายปีเลยค่ะ
เนื่องจาก โอกาสที่ป้าเต๋อจะย้ายไปเป็น หัวหน้า OPD ศัลย์นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับป้าเต๋อด้วยนะครับที่ มีการเจริญเติบโตทางหน้าที่การงานในทางที่ดีขึ้นนะครับแต่ว่า ก็รู้สึกเสียใจนิดๆที่จะไม่ได้เจอป้าเต๋อแล้วนะครับได้ทำงานกับป้าเต๋อมา2 ปีเนี่ยก็เห็นการทำงานของป้าเต๋อมาตลอดครับป้าเต๋อเป็นคนที่ ตั้งใจทำงานตั้งใจในการแบบดูคนไข้คอยช่วยเตรียมเอกสาร ในหลายๆด้านซึ่งก็เป็นประโยชน์กับทางด้านหมอทุกคนเลยที่ทำให้ ได้ดูเคสได้ง่ายขึ้นนะครับช่วยอำนวยความสะดวกในหลายๆด้านขอให้ป้าเต๋อมีความสุขกับที่ทำงานใหม่ๆนะครับแล้วก็ขอให้ป้าเต๋อมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้น้องๆในแผนกใหม่ไปนานๆถ้าเกิดว่าคิดถึงก็แวะกลับมาเยี่ยมได้ นะครับ
ในฐานะที่หมออยู่กับป้าเต๋อมาประมาณปี2ปี เราได้อยู่ด้วยกันมาหลายทีก็ขอบคุณคุณป้าเต๋อที่เตรียมเคส new ให้หมอทุกอาทิตย์เลยแม้ว่าหมอจะมาตามพุธเย็นพฤหัสเย็นศุกร์เย็นป้าเต๋อจะรีบเตรียมให้หมอตลอดเลยจริงๆอันนี้ขอขอบคุณมากๆเนาะป้าเต๋อเนี่ยทำงานหามรุ่มหามค่ำตั้งใจดูแลคนไข้ตามเอกสารให้หมอหมอขออะไรป้าเต๋อก็ให้ได้หมดเลยป้าเต๋อตามมาให้ตลอดไม่ว่าจะกี่ทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่ม4ทุ่ม5ทุ่มป้าเต๋อก็เคยไลน์มาบอกหมอเสียดายโอกาสที่เราได้อยู่ด้วยกันสักปี2ปี ถ้าเกิดว่า <laughs> ซึ้งแล้วนะ จริงๆใจเนาะใครย้ายทุกที่ทุกที่ทุกอย่างทุกวันต้องมีการจากลาโอเคป้าเต๋อไม่ว่าจะไปทำงานที่ไหนยังไงเราอยู่โรงพยาบาลเดียวกัน ถ้ามีอะไรป้าเต๋ออยากขอความช่วยเหลือหรือว่าคิดถึงหรือว่าอยากจะกลับมาคุยเล่นกันที่นี่เรามีพี่มดพี่เปิ้ลพี่กุ้งพี่มิน กุ้งน้อยกุ้งใหญ่กุ้งเล็กเนาะกลับมาเล่นกันได้เหมือนเดิม หมออ่ะ ก็จริงๆใจไม่อยากให้ย้ายเนาะ แต่ถ้าได้ย้ายไปแล้วจริงๆมันก็สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอโอเคหวังว่าป้าเต๋อจะ ได้ไป พบกับเพื่อนร่วมงานที่ใหม่ที่ดีเพื่อนร่วมงานขอให้ทุกคนน่ารักและใจดีกับป้าเต๋อแบบพวกเรา <laughs> ถ้าเกิดว่ามีอะไรไม่สบายใจไม่ว่าจะกับที่ทำงานใหม่หรือจะกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ยังไงพวกเราก็ยินดีต้อนรับป้าเต๋อเสมอค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็อยากจะบอกป้าเต๋อว่าดีใจนะคะ แล้วก็ภูมิใจที่ได้ร่วมงานกับป้าเต๋อนะป้าเต๋อเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง การที่ป้าเต๋อย้ายไปอยู่ในที่ทำงานใหม่อะค่ะ ก็ในตำแหน่งที่ดีขึ้นเนอะเป็นความหวังและความตั้งใจของป้าเต๋ออยู่แล้ว ก็ขอให้ป้าเต๋อใช้ความอดทนเยอะๆ แต่ถ้าคิดถึงพวกเราก็แวะมาหาพวกเราได้นะคะ คลินิกเฉพาะทางมะเร็งของเรา ยินดีต้อนรับป้าเต๋อค่ะ ยินดีค่ะ
ให้ไปไม่คิดอะไรก็อยากให้เธอเข้าใจและลองคิดดู
ตลอดระยะเวลาที่เรามาอยู่ด้วยกันอะรู้สึกว่ามันเร็วมากเร็วมากเลย เพราะว่ามดมาแค่3 ปี <laughs> แล้วเตอก็ไปแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าความประทับใจของป้าเต๋อแต่ละวันอ่ะมันจะไม่เหมือนกันทุกวันเลย มันจะซ้ำซ้อนกันทุกวันเลยแล้วก็มีอะไรที่จะถามอ่ะปรึกษาป้าเต๋อป้าเต๋อเขาก็จะช่วยตลอดอย่างเช่นเมื่อวานเนาะที่ไป EKG กับพี่มินน่ะ ก็ทำอะไรไม่ได้ก็เรียกป้าเต๋อมาป้าเต๋อก็วิ่งมา ทั้งๆที่ป้าเต๋อไม่ได้อยู่เวร แล้วก็พวกน้องๆอ่ะพอมีอะไรอ่ะไม่มีอะไรกินไม่มีอะไรอ่ะก็โทรหาบอกป้าเต๋อ ป้าเต๋อก็ฟักตังค์ให้แล้วตอนนี้เราจะเอาเงินที่ไหนกินกัน เนาะแล้วก็รู้สึกว่าก็ไม่อยากจะร้องไห้ <laughs> รู้สึกแบบว่าก็เศร้านิดนึง ทุกๆอย่างมันก็ยังมีความก้าวหน้าต่อไปเนาะ ที่ก้าวแรกที่ป้าเต๋อไปอ่ะก็ขอให้ ก้าวแรกที่เข้าไปเลยในงานใหม่อ่ะขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเจอแต่คนดีๆเจอแต่กัลยาณมิตร เราก็ไม่อยากจะพูดเยอะเดี๋ยวร้องไห้ ขอพูดนะขอพี่มดขอพูดหน่อยนะ จากลากันวันนี้ทุกความทรงจำดีๆเก็บในความคิดถึงตลอดไปมิตรภาพดีๆอยู่ในความทรงจำตลอดไปนะ Love you เดี๋ยวมดพี่มดร้องเพลงนะ ขอให้เธอไปดีขอให้มีความสุขขอให้เธอหมดทุกข์เสียที ขอบคุณมาก
จากที่อยู่ด้วยกันมาก็เดือนกว่าๆนะคะ เป็นน้องใหม่ที่ย้ายมาจาก ICU นะคะ ก็รู้สึกถึงป้าเต๋อว่าเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารัก เป็นพี่ที่สอนความรู้ต่างๆ เป็นพี่ที่เข้าหาได้ แล้วก็ เป็นอะไรทุกอย่างที่มาเจอในครั้งแรกก็รู้สึกว่า ประทับใจเหมือน first impression ค่ะ สุดท้ายนี้ก่อนที่ป้าจะไปนะคะ ยังไม่รู้ว่าเราจะได้ไปเจอในวันข้างหน้ากันอีกหรือเปล่า แต่ว่ามีกลอน นิดหน่อยที่หนูตั้งใจมาฝากป้าค่ะ โดยเฉพาะเลยนะคะ ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา เอาที่เราบินได้และบินไหว อาจไม่ถูกหัวใจใครต่อใคร ให้ป้ารู้เอาไว้ในใจมีเก๋ก็พอ ขอบคุณค่ะ
ป้าเตอร์ก็ขอให้ป้าเตอร์ไปอยู่ในที่ที่ดีที่ที่ใหม่นะแล้วก็ขอให้ป้าเตอร์ไปเจอน้องๆที่น่ารักแบบหนูเป็นต้นแล้วก็ไปเจอเพื่อนร่วมงานที่ดี ไปไหนก็มีแต่คนรักนะอย่างเช่นหนูรักป้าเป็นต้น แค่นี้แหละ
ก็ที่ผูกพันคือในเนื้องานป้า ไม่ค่อยได้ใช้หนูมากเพราะหนูไม่ได้อยู่หลังตรวจเนาะแต่ว่าถ้า SMC อะหนูจะลงกับป้าตลอด แต่ว่าส่วนมาก SMC อะไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยป้าทำเองเดี๋ยวป้าทำเองอันนู้นอันนี้ป้าทำเองหมดคือหนูให้มานั่งเฉยๆนั่งสวยๆให้ป้า ชื่นชมเล่นๆเหรอคะ หนูแค่อยากรู้ ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับป้าหัวหน้าแผนกศัลยกรรมคนใหม่ด้วยแต่ก็แอบเสียใจว่าตอนไม่มีป้าอยู่แล้วอะไรอย่างนี้เสียใจมาก แต่ว่าทุกความสำเร็จของป้ายังมีหนูที่อยู่ข้างหลังป้าเสมอนะคะรักป้านะจ๊ะ
แหมจะเอ๊ะ จะขาดใครไม่ได้นอกจากน้องกุ้งนะจ๊ะคุณป้า ก็ป้าไปอยู่ที่ใหม่เนี่ยก็ขอให้ป้ามีความสุขในทุกๆวันที่ทำงาน เพราะว่าทุกๆวันป้าก็ทำแต่งานนะคะ ที่ใหม่เนี่ยป้าอาจจะเสาร์อาทิตย์เนี่ยป้าอาจจะไม่ได้ไปถางหญ้าก็ได้นะ อาจจะต้องมาทำงานนะ ก็ขอให้ป้ามีความสุขทำงานราบรื่น ใช้เวลาทำงานอีก3ปีให้มีความสุขไม่สะดุดอะไรเลย แล้วก็ ถ้าเกิดทำไม่ได้ก็กลับมาได้นะจ๊ะป้า ขอให้ป้าสุขภาพแข็งแรง ตลอดระยะเวลาการทำงานแล้วก็ ตลอดไปเลย ขอให้มีแต่คนรักไปที่ไหนก็มีแต่คนช่วยเหลือช่วยงานบอกง่ายๆไม่เหมือนน้องกุ้ง <laughs> ไม่เหมือนน้องกุ้ง แล้วก็ไม่เหมือนน้องคนอื่น <laughs> ขอให้มีคนช่วยงานใช้งานง่ายๆนะ ไม่ต้องให้ป้ามาใช้คำว่า แม่ใช้ไม่ได้เลยนะ อะไรอย่างนี้ ก็รักป้านะ ตั้งแต่ทำงานมาปีนี้หนูก็ทำงานมาปีที่7แล้ว ป้าก็เป็นเหมือน <laughs> แม่คนนึงเพราะป้าอายุใกล้ๆกับแม่ แล้วก็เวลามองป้าก็จะคิดถึงแม่เหมือนกัน ป้าไม่อยู่ก็ใจหาย ถึงแม้ว่าป้าจะชอบ ดุ ชอบมองว่า ไม่ค่อยทำงานใช้ไม่ค่อยได้ แต่จริงๆแล้วอ่ะ มันก็ไม่ได้ดื้ออย่างที่ป้าคิดถึงจะบ่น ถึงจะชอบแบบเถียงก็ ยังไป ทำงานให้ป้า เดินงานให้ ก็รักป้า ใจก็ไม่อยากให้ไปไหน มันก็เหลือแค่3ปีของป้าแต่ว่า แต่ว่า3 <laughs> ปี 3 ปีจากนี้พวกหนูก็คงเหงาอะ จากป้านะ mini heart เหรอ รักป้านะ แม่ร้องแค่วันเดียวเท่านั้นแหละ <laughs> ไม่ร้องแล้ว
ก็ไม่มีใครจะมาเลี้ยงชาบูก็
พี่พลยังอยู่กลัวอะไรฮะพี่พลเขาก็เลี้ยง
ไม่มีใครจะเลี้ยงชาบูเราแล้วอ่ะ
โอเคโอเคพี่พลเขาเลี้ยงไง คุณนรพร
คุณนรพรเลี้ยงชาบู
ใช่ดวงดาวเมื่อพาวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง และไม่ใช่บุพาสุดจง ใหญ่ใครมองหา รักกันทำไม
พี่เต๋อจำมุมนี้ได้ไหมที่เราชอบมายืนกันตอนเวรนพวัฒน์เราก็จะมายืนอยู่ด้วยกันตรงเนี้ย
วันไหนที่พี่เหงาพี่ก็แค่ขึ้นมาชั้น10มาดูวิวตรงนี้ด้วยกัน วิวมันยังคงสวยเหมือนเดิมพี่ แต่ว่าแค่ไม่มีพี่เท่านั้นเอง
ก้าวแรกที่ขึ้นมาอยู่ที่องโคอยู่กับพี่เต๋อวันแรกเลยพี่เต๋อชี้หน้าด่าว่ามึงเนี่ย เป็นเด็กเส้นของพี่หนุ่ยกูไม่ชอบมึงเลยมึงมาด้วยเส้นส่วนกูมาด้วยความสามารถ ซึ่งวันเวลาก็พิสูจน์ให้พี่เห็นแล้วว่าณวันนี้17 กันยายน 68หนูพิสูจน์ให้พี่เห็นแล้วว่าหนูไม่ใช่เด็กเส้นใครหนูเพราะมาอยู่เพราะด้วยตัวหนูเอง ด้วยตัวที่ว่า อาจจะมองมุมมองเรื่องของไม่ได้มีความสามารถมาก ยอมรับว่าอยู่ด้วยกันมาตลอดเกือบ6 ปีเต็มเลยพี่ทั้งกัดทั้งรักกันอย่างที่น้องว่า เราสู้กันมาตลอดทุกเรื่องเช้าเราจะกินกาแฟด้วยกัน ตกเย็นเราบ่ายๆเราก็ทะเลาะกัน ตกเย็นแล้วก็คืนดีกันเช้าเราก็เริ่ม forward กันใหม่ เป็นไซเคิลอย่างนี้เป็นรอบๆนะแต่ถามมาทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยก็รักพี่นะ ถามว่าเสียดายไหมโคตรเสียดายพี่นะที่พี่ไปอยู่แต่ว่าส่วนหนึ่งส่วนใดหนึ่ง พี่ไปด้วยความสามารถพี่ ไปด้วยความที่พี่อยากจะไป อยากจะเติบโตในหน้าที่การงาน สมควรกับวัยของพี่ อันนี้ยินดีด้วยจากใจจริง ไม่เคยคิดจะรั้งพี่เหมือนที่ใครๆมองว่าพี่เปิ้ลจะอาจจะต้องรั้งพี่ไม่เคยรั้ง ดีใจด้วยจริงๆที่พี่ไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังบอกว่าองค์ครัวที่นี่คือบ้านหลังหนึ่งของพี่ จะเป็นบ้านหลังที่สองหลังที่สามก็แล้วแต่ น้องในทีมทั้งหมดไม่ใช่หนูคนเดียวนะพี่ มีเรื่องความรักความปรารถนาดีทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่พี่สอนน้องทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นหนูเป็นน้องทุกคน ก็จะจำคำสอนของพี่ไป สิ่งดีๆที่เราเคยทำให้กันอยากให้พี่เก็บความทรงจำดีๆนี้ไว้นะ สิ่งที่ไม่ดีพี่ก็ทิ้งมันใส่ตะกร้าไป แล้วพี่จะรู้ว่าที่พี่เจอที่ใหม่ น้องที่นั่น อาจจะไม่น่ารักเท่าน้องที่นี่นะ รักพี่เหมือนเดิม ไม่ว่าพี่จะอยู่ที่จุดไหนสรัญพัฒน์ก็ยังเป็นสรัญพัฒน์เหมือนเดิม ครับ
ป้าเตอร์อย่าลืมมาเลี้ยงชาบูนะ มาได้ทุกวันนะ
ฮัลโหลป้าเตอมดรับ consult ได้ตลอดนะคะ
ป้าเตอะค่ะหนูรออยู่นะ
คิดถึงป้าเต๋อนะคะ
พี่เตอร์กาแฟตอนเช้าครัวซองเหมือนเดิมนะ
ป้าเตอร์จะปีใหม่แล้วนะ น้องๆรอซองนะจ๊ะ
อย่าลืมมากินข้าวกลางวันฝีมือพี่นะจ๊ะ
ว่างๆกลับมาหาได้นะคะ
อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของพวกหนูไปตลอดไปนะจ๊ะ
ก่อนจากกัน ขอสัญญา ความประทับตึงตา จนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจ เพราะความรักติดตรึงห่วงใย จิตใจผูกพันมั่นคง
โอ้ความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือน สัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ร่วมใจสร้างความดี เอ่ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลาต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฝังกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู่ฝันฝ่า ร้อยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
บ๊ายบาย รักป้าเตอร์นะ
ที่สุดของดวงใจ
Mini heart mini heart หัวใจหัวใจดวงน้อยๆแม่ ปะโถ ปะโถ
ปะโถเจมส์ก็รักป้าเต๋อนะครับ
พวกเราออมโครักป้าเตอร์นะ บ๊ายบาย